ลองมา ชาเลนจ์รดน้ำต้นไม้ เจ็ด วันติดต่อกัน เพื่อดูว่าความสม่ำเสมอจะช่วยให้ต้นไม้กลับมาสดชื่นขึ้นอีกครั้งไหมแล้วจะเปลี่ยนนิสัยขี้ลืมของเราได้หรือเปล่า เริ่มจากวันแรกพอต้นไม้เริ่มเฉาเราก็กลับมาดูแลรดน้ำแบบจริงจัง เพราะบางทีเรารดไปแล้วแต่จำไม่ได้ว่าทำไปหรือยังนะเพราะต้นอื่นๆก็ดูปกติดี แต่ต้นโปรดอย่างดอกพุดซ้อนที่เคยสดใสกลับเริ่มเฉาเหมือนเป็นการฟ้องว่าทำไมไม่ดูแลฉันให้ดีๆ วันที่สองต้นไม้เริ่มดูสดชื่นขึ้นจากการได้รับน้ำที่เพียงพอ ส่วนวันที่สามก็เริ่มมีช่อดอกตูมเล็กๆโผล่ขึ้นมา และวันที่สี่ดอกไม้เริ่มคลี่กลีบและผลิบาน แค่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสองวันนี้ก็ดีใจแล้วว่าเหมือนเป็นสัญญาณที่บอกว่าความหวังของเราไม่ได้สูญเปล่าจากการรดน้ำอย่างต่อเนื่อง และวันที่ห้าดอกไม้เริ่มบานอย่างเต็มที่ แค่ได้เห็นดอกไม้ที่เคยเหี่ยวเฉากลับมาบานสะพรั่งก็เป็นความสุขเล็กๆของเราแล้วนะ ตื่นขึ้นมาเรารู้สึก made my day สุดๆ วันที่หกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ดอกไม้เริ่มเปลี่ยนสีและโรยลาลง เหมือนธรรมชาติกำลังสอนให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างก็มีเวลาของมัน จริง ๆ ก็แอบเศร้าเพราะไม่อยากให้ดอกไม้เหี่ยวเฉาเลย แล้ววันที่เจ็ดสรุปแล้ว สิ่งที่ได้เรียนรู้จากดอกพุดซ้อนต้นนี้ไม่ใช่แค่การดูแลให้เติบโต แต่คือความเข้าใจว่าความอดทน ความใส่ใจและความสม่ำเสมอ สามารถสร้างสิ่งตอบแทนที่งดงามได้ และทำให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ บางทีถ้าคุณลองกลับไปใส่ใจสิ่งเล็กๆในบ้านอีกครั้ง อาจจะเจอสิ่งที่รอคอยให้คุณดูแลอยู่ก็ได้นะ หรือถ้าหากอยากแชร์ความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นไม้ที่บ้านก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลย